ย่ามาอัปเดตสวน ผักสวนครัวของย่าเนี่ย ย่ามาให้ดูดอกแค โหลมแรงมากเลยวันนี้ ย่ามาจะให้ดูดอกแคย่า นี่ ดอกแคย่าไง แดดก็ออกสองหน้า เนี่ยดอกแคย่าสวยมาก อันนี้ต้นแรกที่ย่าปลูกไว้ออกดอกย่าจะมาเก็บแล้วเนี่ย เดี๋ยวย่าจะเก็บลงแล้วมีเยอะอยู่ อันนี้ก็ใบกะเพรา ย่าก็มาให้ดูใบกะเพรา อันนี้ย่าก็หัก เอามาปลูกเหมือนกัน เนี่ยหักยอดมาปลูก คือไม่เหี่ยวเลย หักอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลย ย่าแขวนไว้ต้นมะม่วงเนี่ย แขวนไว้เยอะ อันนี้ก็เป็นกระชายรุ่นแรกที่ย่าปลูกรุ่นแรก อันนี้ที่บอกว่าค้างปีอ่ะ เนี่ย จากต้นเดียวอ่ะ กลายเป็นแบบ เยอะเลยอ่ะ เนี่ยกลายเป็นแบบกอใหญ่เต็มกะละมังอ่ะ ย่าปลูกไว้ในกะละมัง ย่าปลูกต้นเดียวเอง อันนี้ปีที่แล้วย่าไม่ได้กินไง ย่าก็เลยแบบ มันก็เลยแตกเต็มกะละมัง ย่าจะ แหวกให้ดู อันเนี้ยเต็มกะละมังเลยเนี่ย ย่า จากต้นเดียวนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวย่าแกงอะไรย่าก็มาเก็บได้แล้วเนี่ย ย่าก็จะเก็บกินได้แล้วอันนี้ กระชายย่าจะอัปเดตกระชายให้ดู มีหลายอย่างเนี่ยกระชายเต็มเลยกะละมังใบใหญ่เนี่ย ย่าให้ดูกะละมังใบใหญ่ กะละมังใบใหญ่มาก ย่า กินได้แล้วอันนี้ แล้วมีคนถามคอมเมนต์ถามว่ากระชายกี่เดือนกินได้ ย่าก็ ประมาณ8เดือนน่ะ8เดือนหรือเราให้เขาโทรมใบโทรมเราก็ถอนเอามากินเลยเอารากมากินได้เพราะใบเขาเฉาโทรมเราก็คือเขาก็มีรากแล้วล่ะ มีรากให้เรากินแล้ว แต่โดยมากก็8เดือน 8เดือนก็จะกินได้ อันนี้ ก็เป็นต้นแคที่ย่าปลูกรอบสอง เนี่ยที่ย่าคลิปปลูกต้นแค ย่าก็นี่ต้นโตละ โตใหญ่แล้วย่า เอามาตั้งไว้ในกระถางปูนเนี่ย กระถางปูนย่าไอ้นี่ไว้ย่าหมักปุ๋ยใบไม้ไว้ไง เนี่ยอันนี้ปุ๋ยใบไม้หมดเลย ย่าก็ พอมันนั่นแล้วย่าก็ขุดเอาไปอันนี้ไม่ใช่ดินนะเนี่ยเป็นขี้งัวกับเศษอาหารแล้วก็ใบไม้ อันนี้ ต้นแคย่าก็สูงละ อันนี้ก็ย่าก็แฝนข้างฝารั้วย่าก็แฝน หน่อไม้ฝรั่งไว้ อยู่ตรงไหนย่าไม่มีที่ไงย่าก็จับแฝนไว้ไม่รู้ยังไม่ได้กินหน่อเลย ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า อันนี้ก็เป็น โหระพา ย่าก็มาเสียบไว้ในกระป๋องเล็กๆเนี่ยย่าก็ เวลากินเราก็ได้ไม่ต้องซื้อกินไงโหระพาเนี่ย อันนี้ก็โหระพา ย่าแฝนไว้ข้างรั้วเหมือนกัน เนี่ยมาหาแดดตรงนี้ได้แดดนิดนึง เนี่ยไม่งั้นก็ไม่ได้แดดหรอก โหระพา เนี่ย อันนี้ก็เป็นกระชายอีกนั่นหนึ่ง อีกหลุมหนึ่ง ย่าก็ปลูกไว้ในวงพลาสติกเนี่ย ก็ขึ้นแล้ว อันนี้ก็เป็นใบยอ ก็รวมๆมาไว้เนี่ย เพราะที่ไม่มีอ่ะ เขาขึ้นก็เอาไว้หมดเนี่ย เนี่ย ย่าก็เอาไว้หมดเนี่ย เพราะว่าที่ไม่มีปลูก ย่าก็ต้องรวมๆไว้ อันนี้ก็เป็นขิงย่าวางไว้สองแง่งเนี่ย ขึ้นมาแง่งแล้ว อีกแง่งนี้กำลังงอกอ่ะ งอกมั้ง ยังไม่เน่านี่ ก็แสดงว่าเขาก็เดี๋ยวก็ขึ้น อันนี้หลุมแรกที่ย่าปลูก คลิปปลูกขิงตะกร้าแรกอ่ะ เนี่ย คลิปปลูกขิงเนี่ย งามและขิงเนี่ย ปลูกพร้อมข่าเนี่ย อันนี้ก็เป็นขิง ข่าขึ้นต้นเดียวอ่ะ แต่ขิงขึ้นเยอะเนี่ย อันนี้รุ่นแรกสูงแล้วเนี่ย เนี่ยตะกร้า ย่าก็ตัวตั้งๆไว้เนี่ยแหละ อันนี้เป็นขิง อันนี้กระถางแรก อันนี้เป็นข่า ย่าขึ้นต้นเดียว เต็มกระถางเนี่ย เต็มตะกร้าเนี่ย ได้ขึ้นมาต้นนะ เดี๋ยวเขาก็แตกไปเยอะค่ะ ย่าก็เลยแบบ ปลูกพร้อมขิงอ่ะ เนี่ยข่าก็ขึ้นมาต้นหนึ่ง ก็ใช้ได้ เดี๋ยวเขาก็แตกไปเยอะแยะ นี้ กระชายอีกตะกร้าหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็งามเนี่ย ย่าก็ปลูกพร้อม ไล่ๆกันแล้วแหละ ไล่ๆกับอันใน เนี่ย อันนี้งามไม่เท่าในกระมัง อันนั้นมันข้ามปี อันนี้ยังไม่กี่เดือนน่ะ ก็งามอยู่ งามเยอะอยู่ อันนี้ นี่อีกตะกร้าหนึ่งค่ะ ไอ้กระชายย่าเยอะ เพราะย่าต้องใช้กระชายเยอะไงพักนี้ กินกระชายเยอะ นี่เป็นดงกระชายเลย ย่าปลูกไว้เยอะเลยกระชายเนี่ย อัปเดตให้ดูว่ากระชายเยอะ นี่ ย่าก็มาอัปเดตกระชาย อันนี้ก็กระชายเหมือนกัน อันนี้กระชาย เนี่ยย่าปลูกกระชาย เนี่ย อีกตะกร้าหนึ่งกระชาย เยอะ ปลูกไว้เป็นดงเลยอะ กระชายอะ อันนี้ก็ข่า ข่าก็อีนี่ อีกกอหนึ่งย่าปลูกนานแล้ว อันนี้ขุดกินได้แล้ว เวลาจะทำอะไรก็ขุด แต่เขาไม่โดนแดดไง เขาก็เลยแบบ ไม่ค่อยแตกหน่อเท่าไหร่ ไม่ได้แดดเลย อยู่ในร่ม เพราะข้างบนมันเป็นบวบงู ย่าทำล้านไว้อะ เนี่ย บวบงูเนี่ย อันนี้ลูกใหญ่เบ๊ะ ย่าจะไว้ทำพันธุ์บวบงูเนี่ย เนี่ยลูกใหญ่มาก มันหลงอ่ะ ที่จริงย่าจะไม่ไว้ทำพันธุ์หรอก ดกมากเลยอะเก็บวันละเป็นกิโลอะย่ากินบวบงูเยอะแยะไปเลยอะ นี่เก็บเป็นกิโลกิโลวันนี้ก็เก็บไปได้กะละมังเนี่ยอันนี้หลงอยู่จนแก่2ลูกเนี้ย ย่าก็จะเอาไว้ทำพันธุ์อันเนี้ย มันแก่แล้วย่าก็เลยเก็บไว้ อันเนี้ย นี่2ลูก ลูกใหญ่มาก บวบงู เนี่ยร้านบวบงูของย่า เนี่ย วันนี้เก็บได้กะละมังใหญ่อะ เนี่ยร้านบวบงูของย่าเห็นไหม ย่าทำร้านไว้ และอันนี้ก็ห้อยลูกใหญ่มาก แก่แล้ว เดี๋ยวให้แดงหมดลูกแล้วจะเก็บแกะเม็ดตากแดดไว้ทำพันธุ์ อันนี้ เนี่ย ย่าก็ ทำร้านให้ขึ้นไว้เนี่ย วันหนึ่งย่าเก็บได้ทุกวันแหละ บวบงูเนี่ย อันนี้ใบกะเพราย่าก็เอามาหักทิ่มไว้เนี่ย เยอะเลย กะเพราย่าเนี่ย อันนี้ทิ่มไว้ ก็ใหญ่ เนี่ย งามมากกะเพราย่างามมาก ไม่เหี่ยวเลยเนี่ย กะเพราย่าไม่เหี่ยวเลย แบบหักยอดแล้วมาทิ่มเลยแต่ต้องหักแล้วทิ่มเลยนะหักแล้วเสียบในกระป๋องเลยถ้าหักแล้วไว้ค้างคืนเสียบไม่รอด ต้องหักแล้วเสียบเลยแล้วก็ถ้าเราไม่กินใบอ่ะ เขาจะงามเร็วใบเขาจะไม่ร่วงไง แต่ถ้าเรากินใบแล้วก็ต้องรอเวลาหน่อยฝ่าเขาจะออกใบอีกรอบหนึ่งเนี่ย อันนี้ย่าไม่ได้กินใบ เนี่ยใบก็งามใบก็เป็นพุ่ม ย่าเสียบหลายต้นไง อันนี้เสียบหลายต้นเพื่อจะให้เป็นพุ่ม อันนี้ย่ากินใบ ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนี่ย นี่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนี่ย แต่ก็ออกใบเยอะแล้ว อันนี้เสียบทั้งใบเสียบทีหลังอันนี้เสียบทีหลัง ก็ไม่เหี่ยวเลยเนี่ย อันนี้ ผักชีฝรั่งที่คราวนั้นย่าทำคลิปให้ดูผักชีปลูกผักชีฝรั่งอ่ะ ผักชีใบเลื่อยอ่ะเนี่ย ต้นสูงแล้ว ปลูกด้วยแกลบดำเนี่ย ประสบความสำเร็จงามเลยอ่ะงามเยอะ งามเยอะเลยเนี่ย ใบใหญ่งามเยอะ อันนี้ก็เป็นกระชายเหมือนกัน ย่าก็กระชายเอามาตั้งสูงไม่ว่าจะเอาลงแล้วยังไม่ได้เอาลง อันนี้กระชายเหมือนกัน นี่ไงวันนี้ย่าเก็บมาเนี่ยบวบงู เนี่ย ลูกเล็กลูกใหญ่ย่าก็เก็บมาลูก แบบ ลูกนี้ใหญ่หลงตาก็ใหญ่หน่อย เนี่ย เก็บมาวันนี้ได้เนี่ยกะละมังหนึ่งเลยอ่ะ บวบงู เก็บมาเนี่ย อันนี้กำลังกินเลยนะ นี่ลูกกำลังกินเนี่ย นี่ เก็บได้ อันนี้โล เป็นโลฝ่า วันนี้เก็บได้โลฝ่า แต่ย่าก็ต้มกินมาเปล่านี่แหละ ต้มเวลาแกงผัดอะไรเผ็ดๆหน่อยย่าก็ต้มผักแก้มเงี้ย อันนี้วันนี้ก็เก็บบวบงูได้ กิโลฝ่า วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้มาอัปเดตกระชาย อัปเดตสวนผักในบ้านให้ดู วันนี้ย่าคงจะแค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้ะ